สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube FC ทุกคนเลยครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกันครับผม รีวิว <laughs> คลิปนี้ไม่ได้กินข้าวนะ คลิปนี้ไม่ได้กินข้าวครับ เราจะมารีวิวกัน รีวิวอะไรรู้ไหม เพิ่งถึงมาเมื่อตะกี้นี้สดๆ ร้อนๆ จากพัทลุง จากพัทลุง ดีใจมาก ดีใจมากๆ ตอนนี้แถวบ้านเริ่มจะมีแล้ว พี่ที่บ้านส่งมาจ้า ให้ถ่าย ถ่ายไว้เลย <laughs> ของกิน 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 ทุกคนอยากกิน ทุกคนอยากลอง มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพ ไม่ได้ทำคลิปกินข้าวนะครับนะ คลิปนี้มารีวิว รีวิว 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 รีวิวกับรีวิว นั่นก็คือ ลูกตอพี่น้องกา ติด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 สะตอ สะตอจ้า สะตอยั่วๆ จ้า ลูกตอ ลูกตอ ลูกตอจากพัทลุงครับ บ้านเกิดเมืองนอนเลย เด้ๆๆๆ นี่ อ๋อยะ ว่าพรือ ว่าพรือ พี่ที่บ้านส่งสะตอมาให้จ้า